มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์ วันนี้เราลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ในเนื้อที่ สิบเจ็ดไร่หนึ่งงาน สิบสาม ตารางวาครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านดอนสะครำ ตำบลลาดควาย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่ดินแปลงนี้รูปแปลงสวยงามมากครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับ ติดถนนสาธารณะสามด้าน วู้ สวยงามมากครับ น้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงทั่วทุกพื้นที่ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสมกับท่านใดที่ต้องการทำบ้านสวน โคกหนองนา ปลูกบ้านนะครับ ผมเก็บเป็นมรดกทรัพย์สินให้แก่ครอบครัว หรือนะครับ ผมจัดรูปแปลง แบ่งสรรจัดล็อกนะครับ ผมเก็งกำไรขายนะครับ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมเราได้ทำการปักหมุดเส้นทางในการเดินทางไปยังอสังหาริมทรัพย์ไว้ชัดเจนนะครับ ท่านใดสนใจอสังหาริมทรัพย์ เลือกเจ้าของ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ